ว่าพี่น้องผมหาสั้นโวหนูพี่น้อง บ้ามีสิบ่เอาปลามื้อนี้ ก็บอกง่ายๆว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลยก็คือ ก็คือให้ปลามันหลอดไปมือหนึ่งพี่น้อง ฝุ่นเต็มอยู่ฝุ่นพี่น้องผม อืม น้ำไหล เฮาสิไปซ่อนโวตะหนู คือบอกง่ายๆว่ามื้อนี้สิเน้นเอาหนูเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่นน่ะปลา เต็มอยู่ว่ะอู้ เฮาสิเอาตะปูกับหอยพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าบ้ามีเสียไปเกียหนูเนาะที่บ้ามีเลี้ยงไว้อ่าที่ห้างถือบ่วงแล้วมันบ่ตายพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาไปเลี้ยง ที่เก็บตะหอยกับปูพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวกลับมาก่อนเนาะพี่น้อง ว้าว เสียงหยังวะ ไปแต่ว่าคันพอตัวใหญ่เอาอยู่เด้อ บ่ว่าสิเป็นปลาหรือ ปลาดุกปลาคอเนี่ยแต่ว่าสิมาเน้นเอาปูพี่น้อง แต่คันพอตัวใหญ่ถอยแขนว่ามีจำเป็นต้องเอาว่ะนี่ตัวหนึ่ง สวยงาม บ่ทันเอา สิเก็บไปให้ สิเก็บไปให้นี่บ้ามีอยู่ สิเก็บไปให้หนูบ้ามีอยู่ โอ้ตัวนี้อุ้ยปลาดุกปลาดุก โอ้โห โอ้โห นี่แหละมันสิอดบ่ได้เอาไปไปพี่น้องบ่เอาบ่เอา ไป คันฮอดกองเขาบ้ามีสิบ่เว้าแล้วก็เว้าคอยเด้อพี่น้องเด้อคันว่ามีโซ่เลขหนึ่งแปลว่า หนูใหญ่คันว่ามี โซ่อ่าสี่นิ้วเลขหนึ่งแปลว่าหนูใหญ่ คันสี่นิ้วคันสี่สองนิ้ว สิเป็นหนูน้อย สี่นิ้วเลขหนึ่งเป็นหนูใหญ่สี่สองนิ้วเป็นหนูน้อยเด้อครับเด้อ อยู่ในกองเขาแล้วก็สิสั้นโว้เลย เอาตามนี้พี่น้องเนาะเข้าใจกันไปบ่เว้าลุย เอาเขามาเตรียมอ้อยพร้อมเดี๋ยวว่ามี คือรอบครอบอ่ะ ให้จบในคืนเดียวพี่น้องทั้งอ้อยทั้งสั้นโว้เนาะครับเนาะ โคตรสวย โคตรสวยเด้งที่หนึ่งโคตรสวยเด้งที่หนึ่งเขาเจ้ามาตัดหญ้าแปลนเบิดเลยหมองบ้ามีอ้อยเขาไว้สอบหนึ่งอ้อยเขาไว้สอบหนึ่ง กูมาสูนแท้ <laughs> ตัดหญ้าแปลนเอิดเติดตัดหญ้าแปลนเอิดเติด สิคิดว่าบ้าวมีถ่อเลยบุนี่ ว้าว ตัดหญ้าแปลนเอิดเติดเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวก็เจอแนวนี้เดี๋ยวก็เจอ อ้อยไม่ก็ได้ ไป เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งร่องรอยที่เพิ่นเฮ็ดกับบ่าวมีเด้อ บ่ว่าเฮ็ดกับบ่าวมีดิคือ คือจังคันบ่าวมีไปหาไสแล้วเพิ่นก็ต้องไปพังไม้อะ นี่หูมัน อืม เป็นแปลนจังซี่ละบ่าวมีอ้อยไว้ ให้มีหนูน้อยหนูใหญ่ก็บ่ฮู้ อืม โอ้เพิ่นคือเฮ็ดจังซี่วะ เหลืออยู่ซ้ำนี่หมองอ้อย กองเขาก็เบิดแล้วล่ะ เหลืออยู่สามกองที่เฮาสิอ้อยได้เข้ากองเขาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมีแต่หนูน้อย มีแต่หนูน้อยพี่น้องบ่เป็นหยัง มาเบิ่ง เขาเครื่องสอบหมู่บ้านของบ่าวมี ถูกทำลายไม้ไปเบิดจากหกหกเห็นบ่แปลนเบิดล่ะ เอาบ่เป็นหยัง คิดว่าบ่าวมีสิท้อติมองมีมองซ้ำใดบ่าวมีอ้อยซ้ำนั่น มีซ้ำใดบ่าวมีอ้อยซ้ำนั่นบ่ซีเรียสนี่ ว่างรอไว้จังซี่ล่ะ มันมาเองงู เอา <laughs> เพราะว่าเมื่อวานบ่าวมีเห็นหนูใหญ่อยู่กองนี้ คิดว่าบ่าวมีสิเมาปลาเลยบ่พี่น้อง ก็น่าจะคิดผิดแหละบ่าวมีบ่คนสไตล์นั้นเนาะครับเนาะ บ่สิมาเฮ็ดจิกดิกหยอกหลอกแนวนั้น <laughs> ก็แต่ยางมาจังซี่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเบิ่ง จากหกหกแปดเบิดที่หนูมาจะใส่บาทมันก็ต้องแล่นดีก่อน เข้าเบิดเครื่องสอบหมู่บ้านพี่น้อง เบิดเข้าเครื่องสอบกับไม้นี่ ว่าสิอ้อยสั้นโว้ดีๆนะ แล้วแต่พุ่นนะอีเกิงฟ้าครึ้ม แล้วแต่ข้าเจ้าสิคิดละหมองนี่บ่ามีก็สิหาคือเก่า บ่ามีก็สิหาคือเก่า บ่ย่อท้อ ใส่บุกองเขา เอ้ย จังซี่ก็เฮ็ดว่า เปลี่ยนไปเบิดเลยบ่วงเบื้องขาดเบิด งูนี่เปลี่ยนไปเบิด อืม <laughs> เพิ่นคือเฮ็ดไปทั่วแท้วะ ถามว่าเฮ็ดแบบนี้มันก็แล้วแต่เจ้าของนาแหละว่าถ้าฟังนี่มัน น่าสิเป็นของตาแดงเนาะพี่น้องเนาะคันตาแดงให้ผู้อื่นมาตัดก็แสดงว่าเราบ่ฮู้คันผู้อื่นมาตัดนี่ บ้ามีสิค่อนข้างแปลกใจอยู่ว่าเพิ่นคือสิมาตัดของเรานั่นนะ ของเขาบ้ามีมูลเบิด อืม ก็สิมาคือเก่านั่นแหละให้มันฮู้ไปว่ามันสิมาขวางอีหยังบ้าบ้ามีมาหาหนู บ่วงก็ขาดเด้นี่ตัดบ่วงบ้ามีพร้อม ว่าแล้ว ขาด ไปพี่น้องมองอื่นมี ว้าว <laughs> หรือว่าเสียวว่ามีอยู่แล้วมาคือเก่า เดี๋ยวมองอุ้มเดียวกันสิมา บ้ามีบ่ได้มาเมื่อนมาลักมาฉกชิงวิ่งราวอีหยังเนาะบ้ามีมาหาอยากหากินคุณอยากตัดก็ตัดไป ตัวนี้พ่อต้มป่นเลยตัวเดียวนี่ นี่ ตัวเดียวนี่พ่อต้มป่นเลยพี่น้องเต้าเฮาสิปล่อย นี่เฮาสิปล่อย อ่าอ่า ลี่ลี่ อืม สวยงาม ขอใบนะ ว่าเพิ่นกินอีหยังพี่น้องภาพแนวนี้หายากเด้อนี่ ว้าว อืม ต่อพี่น้องผมปกติเสียนหนูหน่อยอยู่นี่เท่าละสองสามตัว มันบ่ใหญ่ก็เลยบ่สั่นบ่มาเบิ่งว่าเฮาสิพออีกบ่มื้อนี้ เลียนเข้าป่า พักกันจองพักพายบึมบัมบึมบัมเด้บ่มีมาถ้าเบิ่งเด้อ คันโชคดีเฮาก็พอเฮ้ย เสียงอิหยังพี่น้องมัน เฮ้ยเสียงอิหยังวะ เฮ้ยตามไปเบิ่งพี่น้อง ขนาดมาเฮ็ดคลิปสั้นโว้หนู นี่หนูมันยังป่าอยู่กลางทง ตามตามเลย เรื่องความด้วยความสัตย์จริงนี่นี่ว่ามีบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์สาบานให้ตายแต่ว่ามีอีหลีไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน ว้าว ว้าว อยากพ้อหนูก็อยากพ้อ ไป ลุยให้จบพี่น้องนั่น นั่น นั่นอยู่กลางให้หน้าอยู่กลางให้หน้า อยู่กลางให้หน้าสาบานให้ตายบ้ามีบ่ได้ไอ้นี่ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ อีหยังวะ ยังแมบแมบอยู่พี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังนะ นั่น นั่น <laughs> กองเขาแตกอยู่บ้าวมีได้อ้อยไปแล้ว ตีสามมาไม่ขันเจ้าเขี้ยวบ่มางโพ่นก่อนก็งง ว่าแตาบ้าวมีไปหาไม้ใด พังคู่หมองขันเขาเจ้าบ่ทางกระจูดเนี่ย งงในหัวใจคักว่า ไป แต่ว่าแสงนั่นต้องไปพิสูจน์พี่น้องนั่น อืมต้องไปพิสูจน์กันไป ว่ามันเป็นอีหยังบ้ามีบ่หูเด้ด้วยความสัตย์จริงว่ามันคอนเทนต์ นั่นแย่งไปก็สิว่าวาว วาวก็อยู่ตั้งฟ้าพุ่น พุ่นมาบมาบอยู่พุ่นเห็นบ่ มันเสียงเดียวกันบ่พี่น้องว่าไปไปเบิ่งกัน อืม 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 ไปเบิ่งกันนะมันเป็นอีหยังเด้อ ผ้าก็บ่ได้เอามาเอามาแตะกระพอก เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย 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 อีหยังวะ พี่น้องว่าอีหยังนี่ บ่เคยเห็นอ่ะเกิดมาบ่เคยเห็นแนวนี้วะ เอ้า มันมาจากมนุษย์ต่างดาวบ่พี่น้อง เขาก็ไปอ้อยห้อมมาแล้ว ชิ้นส่วนมนุษย์ต่างดาวบ่ กล้าจับบ่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องว่าอีหยังวะ ว้าว บ่กล้าเอาดอกไผสิมาเอาก็มาเอา ว่ามีบ่ชื่นชอบเลี้ยงแบบนี้ เอ๊ะ หมู่นี่ก็บ่มี สาบานให้ตายว่าบ่แม่นคอนเทนต์หรอกว่ามีบ่ได้เอามาวางไว้เด้อครับสาบานเลย แต่ว่ามันเป็นจังเสียมันตกมาจากเครื่องบินบ่พี่น้อง พี่น้องคิดว่ามันตกมาจากเครื่องบินบ่นี่ เอ๊ะ เงือดว่ะเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องผมหายามบ่วงยามใดต่อพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับมื้อนี้แปลก ไม้แรกก็ถือทำลายตัดออกเบิดก็จักตัดเห็ดอีหยังบ้ามีก็โคตรงง ตัดหญ้าออกเบิดบ่วงบ้ามีก็พังพังเบิดมื้อนี้มื้อสวยขอบคุณครับ อีหยังวะ